สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนนะคะ เป็นผานพรวนตาช้างรุ่น DH สองสี่หก F Heavy Plus ค่ะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ ใส่ยันมาสี่ห้าสี่เก้าห้าหนึ่งได้เลยนะคะ หรืออิสกิห้าสิบสี่แรงค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนหกใบ ใบยี่สิบสี่จากตราช้างนะคะ ตัวนี้นะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองสภาพสวยนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ ตัวนี้ สีสันเดิมนะคะ ใบดีสีเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตัวโครงสวยนะคะ ไม่มีรอยออกดามนะ ตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ โครงสวยนะคะ ไม่มีรอยออกดามค่ะ เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยนะคะ พวงนี้สวยๆเลยค่ะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพรวนตาช้างมือสองเรามีเข้าแล้วนะคะ DH สองสี่หก F Heavy Plus ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่จากตราช้าง พวงนี้ราคาไม่แพงนะคะ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นสำหรับพวงนี้ สวยเดิมพร้อมใช้ท่านใดมองหาอยู่สอบถามได้เลยค่ะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ